สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในระดับอนุบาล 2 คุณครูแอมและคุณครูจิราเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมนิทานหรรษาค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เปิ๊บป๊าบไม่มีระเบียบค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเปิ๊ปป๊าบไม่มีระเบียบ เปิ๊ปป๊าบเป็นญาติไดโนเสาร์พันธุ์เทอราโนดอนที่ร่าเริง แจ่มใส เขาเป็นที่รักของพ่อแม่ น้องสาว น้องชาย และเพื่อนๆ แต่เสียอย่างเดียว เขาเป็นเปิ๊ปป๊าบจอมทำรก และไม่มีระเบียบเอาซะเลย ทุกเช้ากว่าแม่จะปลุกให้ตื่นได้ก็แสนลำบากยากเย็น
เปิ๊บป๊าบ ตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
แม่ต้องเรียกเป็นสิบสิบครั้ง เขาจึงจะยอมลุก
ดูสิ รื้อของเล่นรกเต็มห้องอีกแล้ว ต่อไปนี้แม่จะไม่เก็บให้แล้วนะ
แม่พูดเสียงดุ
รีบไปแปรงฟันและอาบน้ำเองนะจ๊ะ อย่าทำห้องน้ำเลอะล่ะ
แม่สั่ง เพราะเปิ๊บป๊าบทำห้องน้ำเลอะทุกวัน เปิ๊บป๊าบแปรงฟัน แปรงขึ้นแปรงลง แปรงไปแปรงมา จนฟองกระเซ็นเลอะเทอะไปหมด จากนั้นกระโจนตุ้ม ลงในอ่างน้ำ ขัดขัดถูถู ถูถูขัดขัด แล้วสะบัดปีกอย่างแรง จนน้ำกระเซ็นเต็มพื้น พออาบน้ำเสร็จก็เดินย่ำน้ำเข้ามาในห้องนอน
เปิ๊บป๊าบ เสร็จหรือยังลูก สายแล้วนะ
เสียงแม่ตะโกนเรียก ครับแม่ เปิ๊บป๊าบตะโกนตอบ แล้วคว้ากระเป๋านักเรียน แต่ตุ๊บ ของในกระเป๋าหล่นกระจาย เปิ๊บป๊าบรีบเก็บของทุกอย่าง ยัดกลับเข้าไปในกระเป๋า ที่โต๊ะอาหารแม่กำลังป้อนอาหารน้องเล็กทั้งสองอยู่
กินอาหารก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยไปโรงเรียน
แม่หันมาบอกเปิ๊บป๊าบ พอแม่พูดปุ๊บ เปิ๊บป๊าบก็ก้มลงกินอาหารปั๊บ
อ้าว กินดีๆหน่อย กินดีๆหน่อย หกเลอะเทอะหมดแล้วลูก
พ่อดุ พอกินอาหารเช้าเสร็จ เปิ๊บป๊าบก็พูดขึ้นว่า ผมไปนะครับ บ๊ายบาย แล้วบินออกไปทันที
เดี๋ยวก่อนสิลูก
พ่อร้องเรียก แต่ไม่ทันซะแล้ว พ่อจึงบินตามออกไป โดยที่เปิ๊บป๊าบไม่รู้ตัว เมื่อเปิ๊บป๊าบมาถึงโรงเรียน เพื่อนๆเข้าห้องเรียนกันหมดแล้ว
มาสายอีกแล้วนะ รีบส่งการบ้านให้ครูด้วยจ้า
ครูตุ๊กติ๊กทำเสียงดุ เมื่อเห็นเปิ๊บป๊าบเดินเข้ามา เปิ๊บป๊าบหาสมุดการบ้านในกระเป๋า แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ผมทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ เก็บใส่กระเป๋าแล้วด้วย แต่ว่าสมุดหายไปไหนก็ไม่ทราบครับ เปิ๊บป๊าบเสียงสั่นน้ำตาคลอ
เย็นนี้กลับไปหาที่บ้านให้ดี ๆ ถ้าไม่เจอก็ต้องทำมาใหม่
ครูตุ๊กติ๊กบอก ระหว่างทางกลับบ้าน เปิ๊บป๊าบเดินหาสมุดตามพื้น แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แหวกดูตามกอเฟิร์นก็ไม่เจอ หาไปทั่วจนใกล้ค่ำก็ยังไม่เจอ
มัวเถลไถลอีกแล้ว ทำไมไม่รีบกลับบ้านล่ะลูก
พ่อเห็นลูกชายกลับบ้านผิดเวลาจึงบินออกมาตาม คือ ผมกำลังหา เปิ๊บป๊าบอึกอัก เขาไม่กล้าบอกพ่อ เพราะกลัวถูกดุ
กลับบ้านกันเถอะ วันนี้แม่ทำอาหารอร่อยหลายอย่างเลยนะ
พ่อบอก มื้อเย็นวันนี้ เปิ๊บป๊าบกินอาหารเรียบร้อยกว่าทุกวัน เพราะมัวแต่กังวลถึงสมุดการบ้านที่หายไป
วันนี้ลูกแม่กินอาหารเรียบร้อยจัง น่ารักที่สุดในโลกเลยจ้ะ
แม่ชม
ป๋อมแป๋มปุ๋มปิ๋ม ดูพี่เปิ๊ปป๊าปเป็นตัวอย่างนะลูก
พ่อบอกน้องๆของเปิ๊บป๊าบที่กำลังหัดกินอาหารเอง เปิ๊บป๊าบรู้สึกภูมิใจที่แม่ชม แถมพ่อยังให้น้องๆดูเขาเป็นตัวอย่างด้วย เปิ๊บป๊าบจึงพยายามกินให้เรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะน้องๆมองอยู่
พี่เปิ๊ปป๊าปเก่งจัง พี่เปิ๊ปป๊าปเก่งจริง
น้องน้อยทั้งสองชมพี่ชาย พ่อหันไปยิ้มให้แม่อย่างรู้กัน พอกินอาหารเสร็จ เปิ๊บป๊าบ เดินยิ้มไปจนถึงห้องนอน แต่ก็ต้องหุบยิ้มทันที เมื่อเห็นสภาพห้องของตัวเอง แม่ไม่เก็บห้องให้แล้วจริงๆด้วย เปิ๊บป๊าบเก็บผ้าห่มขึ้นเตียง และทันทีที่ดึงผ้าห่มขึ้น อ้าว สมุดการบ้านอยู่นี่เอง เปิ๊บป๊าบอุทาน แต่เอ๊ะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงน่ะ นึกว่าหล่นหายระหว่างทางซะแล้ว เปิ๊บป๊าบดีใจและโล่งใจมาก เพราะเจอสมุดการบ้านแล้ว แถมยังรู้สึกหัวใจพองโต เมื่อนึกถึงคำชมของพ่อกับแม่ รวมทั้งสายตาชื่นชมของน้องๆ ฉันไม่เคยรู้สึกดีเท่านี้มาก่อนเลย เปิ๊บป๊าบพูดกับตัวเอง และรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันที เปิ๊บป๊าบเก็บของเล่นใส่กล่องแล้วจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ แต่พอเดินเข้าห้องน้ำก็ต้องผงะ เมื่อเห็นกระจกและอ่างล้างหน้าเลอะเทอะไปด้วยคราบยาสีฟัน เปิ๊บป๊าบเช็ดคราบจนสะอาด และแปรงฟัน แปรงขึ้น แปรงลง แปรงไป แปรงมา อย่างระมัดระวัง จากนั้นค่อยๆก้าวลงไปในอ่างอาบน้ำ ค่อยๆ ขัดขัดถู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 ขัดขัด พออาบเสร็จก็สะบัดปีกเบาๆ ไม่ให้น้ำกระเซ็นเลอะพื้น เปิ๊บป๊าบตั้งใจทำการบ้าน โดยไม่ต้องรอให้แม่สั่ง พอทำเสร็จก็เก็บสมุดใส่กระเป๋าอย่างเป็นระเบียบ และปิดกระเป๋าอย่างเรียบร้อย จากนั้นก็เตรียมตัวเข้านอน พี่เปิ๊บป๊าบจ๋ามาเล่นกันเถอะ น้องๆชวนพร้อมลากกระบะใส่ของเล่นเข้ามาในห้อง เล่นแป๊บเดียวนะ เป็นเด็กไม่ควรนอนดึกนะจ๊ะ เปิ๊บป๊าบเรียนคำพูดของแม่ ครับ ค่ะ น้องชายกับน้องสาวรับคำ ทั้งสามพี่น้องเล่นกันอยู่ครู่ใหญ่ พ่อกับแม่ก็เข้ามา
โอ้โห ห้องใครน่ะ สะอาดเรียบร้อยจังเลย
แม่มองไปรอบๆอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง แล้วยิ้มอย่างชื่นชม
เอาล่ะ เลิกเล่นกันได้แล้วลูก เป็นเด็กไม่ควรนอนดึกนะจ๊ะ
แม่พูด เดี๋ยวครับ เปิ๊บป๊าบพูดขึ้น ป๋อมแปมปุ๋มปิ๋มช่วยกันเก็บของเล่นก่อนนะ ครับ ค่ะ สองพี่น้องรับคำเสียงแจ๋ว แล้วช่วยพี่ชายเก็บของเล่นใส่กระบะ
เก่งมากจ้ะ ไปนอนกันเถอะลูก
แม่หันไปพูดกับน้องเล็กทั้งสอง แล้วหันมาหาเปิ๊บป๊าบ
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ลูกรักของแม่ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากจ้ะ
แม่กอดเปิ๊บป๊าบแล้วพาน้องไปเข้านอน พ่อพาเปิ๊บป๊าบ ไปส่งที่เตียง
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ลูกรักของพ่อ พ่อก็ภูมิใจในตัวลูกมากจ้ะ
พ่อพูดแล้วเดินออกไปจากห้อง
อ้อ เกือบลืม
พ่อหันกลับมา
ทีหลังปิดกระเป๋านักเรียนให้เรียบร้อยนะลูก เวลาบิน ของจะได้ไม่หล่นหายอีก
พ่อพูดยิ้มยิ้ม ฉันทำสมุดหล่นตอนบินไปโรงเรียนจริงๆด้วย พ่อคงบินตามมาเจอพอดี ก็เลยเอามาซ่อนไว้ใต้ผ้าห่ม ถ้าฉันไม่เก็บที่นอนเอง ก็คงหาไม่เจอ เปิ๊บป๊าบพูดกับตัวเอง ขอบคุณครับพ่อ ผมรักพ่อที่สุดในโลกเลย เขาตะโกนตามหลังพ่อไป ก่อนจะเคลิ้มหลับไป เปิ๊บป๊าบตั้งใจว่า พรุ่งนี้นะ พอแม่มาปลุกปุ๊บ ฉันจะลุกจากที่นอนปั๊บเลย เอ๊ะ แล้วเปิ๊บป๊าบจะทำได้จริงๆหรือเปล่านะ
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานจบไปแล้ว เด็กๆคิดว่าเปิ๊บป๊าบเป็นคนยังไงคะ เปิ๊บป๊าบนะคะ เป็นไดโนเสาร์จอมทำรก ไม่มีระเบียบเอาซะเลย กินอาหารหกเลอะเทอะ ไม่เก็บของเล่น ห้องนอนก็รกสุดๆไปเลยค่ะ วันหนึ่งนะคะ เขาทำอะไรหล่นหายคะเด็กๆ ของสำคัญของเขาหล่นหายก็คือสมุดการบ้านนั่นเอง แล้วเขาก็สำนึกได้นะคะ จากวันนั้นเขาก็ไม่ทำห้องรกอีกเลย แล้วเด็กๆจะเป็นเด็กยังไงคะ เด็กๆต้องเป็นเด็กที่มีระเบียบเก็บของเล่นให้เรียบร้อย ไม่ทำห้องรกใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูระดับอนุบาล 2 ก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ